อ้วนแค่ไหนนะครับถึงต้องผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักนะครับเดี๋ยวคลิปนี้หมอหนึ่งจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าน้ำหนักกับส่วนสูงของคุณตอนนี้มันอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายหรือยังนะครับจำเป็นไหมที่จะต้องใช้วิธีอะไรทางการแพทย์เพื่อช่วยคุณลดน้ำหนักนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเคยได้ยินว่ามันมีทั้งปากกาลดน้ำหนักมีทั้งการกลืนบอลลูนลดน้ำหนักมีทั้งผ่าตัดกระเพาะเพื่อลดน้ำหนักแต่ทำไมหมอหนึ่งถึงไม่เคยแนะนำเลยและถ้าสมมุติว่าคุณไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอที่รักษาคุณเนี่ยเขาแนะนำนะครับหรือวันหนึ่งคุณเจอคำแนะนำว่าเฮ้ยไปผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักสิคุณจะได้มีความรู้และคุยกับเขารู้เรื่องว่าเหมาะหรือเปล่าใครบ้างที่เหมาะในการผ่าตัดเพื่อลดน้ำหนักนะครับสวัสดีครับผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตคิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับสำหรับวันนี้นะก็จะเป็นในคลิปที่หมอหนึ่งไม่เคยพูดมาก่อนนะครับก็คือเรื่องของการผ่าตัดลดน้ำหนักนะไม่ได้หมายความว่ามันเหมาะกับทุกคนนะนะครับเพราะว่าสังเกตว่าหมอหนึ่งไม่เคยแนะนำใครเลยถูกไหมเพราะว่ามันมีเกณฑ์อยู่แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้ก่อนว่าเฮ้ยทำไมมันถึงมีการผ่าตัดลดน้ำหนักเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับมันมาจากการที่คนเราเนี่ยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วมันมีแนวคิดว่าเฮ้ยเราอ้วนเพราะว่าเรากินเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นถ้าเรากินน้อยลงเราก็น่าจะผอมลงสินะครับคราวนี้เขาก็เลยคิดว่าอ๋องั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราตัดกระเพาะให้มันเล็กลงดีไหมเพราะกระเพาะมีไว้ย่อยอาหารพอเราอิ่มเร็วขึ้นเราก็น่าจะเป็นไงน่าจะน่าจะผอมนะครับเพราะนั้นหมอหนึ่งเลยเอารูปนี้มาให้ดูก่อนนะรูปนี้นะอาหารปกติของคนเราเวลาเข้าไปในปากแล้วเนี่ยจะผ่านตรงนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าหลอดอาหารแล้วมันก็จะมีตรงนี้คือหูรูดถูกไหมหูรูดกระเพาะอาหารไอ้เจ้าตำแหน่งที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ที่เป็นรูปตัว J เนี่ยนะครับตรงเนี้ยคือกระเพาะอาหารหมดเลยแล้วส่วนที่ต่อมาตรงนี้คือส่วนของลำไส้เล็กอ่ากระเพาะอาหารตรงนี้แหละนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีปริมาตรนะประมาณ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร อ่าหมายความว่าอะไรใส่อาหารได้เยอะไหมใส่ได้เยอะนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหมอเขาผ่าตัดให้คุณเนี่ยเขาจะตัดกระเพาะของคุณออกไปเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหลือปริมาตรให้รับอาหารได้แค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เพราะนั้นถามว่าผอมไหมในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีแรกหลังผ่าตัดไปคุณจะผอมลงเพราะอะไรจากประสบการณ์ที่หมอหนึ่งเจอคนไข้ที่เขาผ่าตัดมานะครับนะหลังจากผ่าตัดไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี คือกินอาหารได้ประมาณได้ประมาณ ห้าถึงสิบ คำก็อิ่มแล้วอ่ะกินมากกว่านั้นจะรู้สึกเหมือนคลื่นไส้อยากอาเจียน เพราะนั้นถามว่าผอมไหมผอมแน่นอนสิแต่อยากให้ฟังคลิปนี้ให้จบเราจะได้รู้ว่ามันมีข้อเสียอะไรตามมาบ้างแล้วจำเป็นหรือเปล่าที่ณวันหนึ่งคุณจะต้องไปผ่าตัดนะครับอ่ะอันนี้พอเข้าใจที่มาคร่าวๆของการผ่าตัดเพื่อลดน้ำหนักแล้วเนาะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะตัดตรงนี้ออกไปเลยฟ้าบให้เหลือแค่ตรงนี้นะครับตรงเนี้ยที่เห็นตรงเนี้ยตัดทิ้งไปหมดเลยแล้วก็เย็บกระเพาะไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการผ่าตัดชนิดหนึ่งจริงๆมันมีหลายแบบมากวิธีผ่าเนาะแต่อันนี้ก็เป็นการผ่าตัดแบบหนึ่งนะครับในการลดน้ำหนักเนาะคราวนี้มาดูว่าคนที่จะเข้าเกณฑ์ในการผ่าตัดเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราอ้วนขนาดที่จะต้องผ่าตัดหรือเปล่านะครับเกณฑ์ในการที่จะเข้ารับการผ่าตัดได้นะครับจะต้องเป็นไปตามเกณฑ์อย่างน้อยข้อที่หนึ่งคือคุณต้องรู้จักคำว่า bmi หรือ ดัชนี ดัชนีมวลกายอ่าดัชนีมวลกาย มันคือตัวที่เอาไว้บอกคร่าวๆได้ว่าตอนนี้คุณอ้วนแค่ไหนแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างน้อยณวันนี้คุณไม่ได้จะไปผ่าตัดลดกระเพาะ แต่คุณต้องรู้ว่าคุณอ้วนแค่ไหนแล้วนะครับ บี เอ็ม ไอ ของคนเราเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับน้ำหนัก น้ำหนัก ที่เป็นกิโลกรัมนะครับ หารด้วยส่วนสูงแล้วเป็นเมตรนะ แล้วยกกำลังสองหมอหนึ่งขอยกตัวอย่างแล้วกัน สมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งน้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี น้ำหนัก แปดสิบ แล้วกันเนาะ น้ำหนัก แปดสิบ กิโลอ้าวสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ก็คือ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ หนึ่งจุดหก เมตร ถามว่า บี เอ็ม ไอ ของคนนี้คือเท่าไหร่นะครับ บี เอ็ม ไอ ของเขาก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบ ตั้งหารด้วย หนึ่งจุดหก ยกกำลัง ยกกำลังสอง เอากดคิดเลขให้ดูนะ หรือใครอาจจะกดน้ำหนักของตัวเองไปพร้อมกันก็ได้นะนะครับ เอาน้ำหนัก แปดสิบ นะ น้ำหนัก แปดสิบ หารด้วย หนึ่งจุดหก หาร หนึ่งจุดหก นะ หาร หนึ่งจุดหก สองครั้ง ของคนนี้จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นะ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า คราวนี้บางคนหาได้ดัชนีมวลกายเสร็จปั๊บก็ไม่รู้ว่าไอ้ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า นี่มันอ้วนหรือมันผอมหรือยังไงนะครับ อ่ะมาดูกันต่อ โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ของทางไทยของเอเชียกับเกณฑ์ของทางอเมริกานะครับ แต่เอาของไทยแล้วกัน ของไทยเนี่ย bmi เวลาเราแบ่งนะ ถ้า bmi น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เลขของแต่ละสำนักอาจจะแปลกแปลก อาจจะแตกต่างกันนิดนึงไม่ว่ากันเนาะนะครับ มันจะมี สิบแปดจุดห้า แล้วก็มี สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ และก็มากกว่า สามสิบ นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ bmi น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า อันนี้คือคุณผอมนะ ผอมไปก็ไม่ใช่ดีนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ คือคนเราเนี่ยเวลาผอมอ่ะ มันไม่ได้ผอมแต่ไขมัน แต่สิ่งที่ผอมไปด้วยอ่ะ มันคือกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นใครที่คำนวณแล้วตัวเองน้ำหนักต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า แล้วเคยทักมาบอกว่าอยากเรียนเข้ากลุ่มลดน้ำหนัก วี ไอ พี กับหมอหนึ่งด้วย ผมไม่เคยให้ใครสมัครเข้าเรียนเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมวลไขมันมันเหลือน้อยแล้ว นะ คุณต้องไปโฟกัสที่การสร้างกล้ามเนื้อ น้ำหนักคุณอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้ามันเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่มีปัญหาเลย ไม่เป็นไร คนเราน่ะน้ำหนักหนักกล้ามเนื้อไม่มีปัญหา หมอหนึ่งเนี่ย bmi เนี่ย ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เลยนะ เกือบแตะ ยี่สิบสาม เนี่ย แต่ผมไม่ซีเรียส เพราะผมรู้ว่ามันเป็นน้ำหนักของกล้ามเนื้อ เห็นภาพป่ะ bmi เอาไว้ดูคร่าวๆได้ แต่ถ้าน้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เมื่อไหร่คือผอมแล้ว โอเคไหมนะครับเนาะ ผอมไปไม่ดี ถ้าเรามีมวลกล้ามเนื้อน้อยเกินไปในระยะยาวกระดูกของคุณจะบาง เวลาหกล้มปั๊บกระดูกจะหักง่าย นะครับเนาะนะไม่อยากให้แบบพออายุสูงอายุไปแล้วพอพลัดตกหกล้มแล้วกระดูกสะโพกหักนอนติดเตียงเลยนะนะครับ คราวนี้ สิบแปดจุดห้า จนถึง ยี่สิบสาม เนี่ย อันนี้คือเกณฑ์ที่อยู่ในเกณฑ์ถือว่าปกติ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า อันนี้ถือว่าเป็นไง เริ่มเป็นไง เริ่มอ้วนแล้วนะ เริ่มเกินเกณฑ์มานิดนึงแล้วนะ เริ่มเกินเกณฑ์มานิดนึงนะครับ ส่วนถ้าเป็น ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ คืออ้วนแล้ว มากกว่า สามสิบ ยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่ บี เอ็ม ไอ เนี่ยไม่ได้สูงมากขนาดที่โหเกินเกณฑ์ไปเยอะเกินสามสิบไปเนี่ยยังไม่ได้ถือว่าคุณจำเป็นจะต้องได้รับการผ่าตัดนะคราวนี้ย้อนกลับมาผู้หญิงคนเมื่อกี้ bmi เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ตอนนี้หมอหนึ่งไม่รู้ว่าของคุณเท่าไหร่คุณลองคำนวณเองนะเฮ้ยโหแสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นไง ค่อนข้างอ้วนมากเลยนะเนี่ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอ้วนมากแล้วจะผ่าตัดได้นะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะผ่าตัดแล้วมีประโยชน์แต่คนที่จะเหมาะกับการผ่าตัดจะต้องเป็นคนที่มี bmi มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า โอ้โหถ้ามากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า อันนี้อาจจะเป็นหนักเป็นร้อยกิโลแล้วผู้หญิงคนนี้ถือว่าโอเคอาจจะผ่าได้นะครับหรือบางคนอาจจะอาจจะอยู่แค่ bmi แค่มากกว่า สามสิบสองจุดห้า ก็ได้แต่จะต้องมีโรคที่เกิดจากความอ้วนด้วย อ่าเป็นโรคร่วมที่เกิดจากความอ้วนหรือบางคนอาจจะไม่ได้ถึง สามสิบสองจุดห้า แต่เป็นเบาหวานด้วยคือน้ำหนักเยอะมากบางตำราก็บอก ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปบางตำราก็บอกดัชนีมากกว่า สามสิบ นะแต่มีโรคร่วมที่เป็นเบาหวานแล้วรักษาด้วยทั้งยากินยาฉีดแต่ไม่ดีขึ้นเลยอันนั้นการผ่าตัดอาจจะมีประโยชน์เพราะเมื่อคุณผอมลงอาจจะทำให้เบาหวานคุณดีขึ้น โอเคไหมแต่ถ้าณวันนี้คุณ bmi เนี่ยเกินสามสิบแต่ว่าเบาหวานคุณก็ไม่ได้เป็นและยังไม่ได้ลองลดน้ำหนักอย่างถูกวิธีอย่าเพิ่งผ่าตัดเด็ดขาดโอเคเปล่านะครับคำว่าลดน้ำหนักแบบถูกวิธีคืออะไรนะครับถ้าลดน้ำหนักแบบถูกวิธีสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือแบบนี้อย่างคนนี้น้ำหนักแปดสิบเหมือนที่หมอหนึ่งยกตัวอย่างเมื่อกี้เลยส่วนสูงผู้หญิงไทยก็อยู่ประมาณเมตรหกสิบคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้หญิงคนนี้น้ำหนักแปดสิบแล้วไปลดน้ำหนักด้วยการผ่าตัดกระเพาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคุณต้องรู้ก่อนว่ากระเพาะคุณทำหน้าที่อะไรบ้างข้อที่หนึ่งกระเพาะทำหน้าที่อะไรบ้างครับย่อยอาหารกระเพาะทำหน้าที่ย่อยอาหารเพราะฉะนั้นถ้าคุณผ่าตัดกระเพาะไปการย่อยอาหารของคุณจะจะแย่ลงข้อที่สองนอกจากการย่อยอาหารหน้าที่หนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้นะ การที่คุณตัดกระเพาะออกไปจะทำให้การดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง ของคุณเนี่ยแย่ลง วิตามิน บี สิบสอง สำคัญยังไงคนขาดวิตามิน บี สิบสอง จะทำให้เป็นโลหิตจางนะ จะทำให้เลือดจาง เพราะฉะนั้นอย่างบางคนที่กินอาหารแบบ plant based แล้วไม่ได้กินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ไม่ได้กินพวกไข่เลยกินแต่พวกพืชผักอย่างเดียวมักจะขาดวิตามิน บี สิบสอง ตัวนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิตามิน บี สิบสอง ขาดได้ทั้งไม่กินและกินไปแต่ดูดซึมไม่ได้เพราะกระเพาะเหลือน้อยลง เห็นภาพเปล่าสำคัญมากๆนะวิตามินตัวนี้นะครับและอีกข้อหนึ่งที่ต้องรู้คือสมมติผู้หญิงคนนี้ไปผ่าตัดกระเพาะแล้วคุณเชื่อไหมว่าภายในสองปีเนี่ยกระเพาะจะสามารถขยายขนาดกลับมาแล้วทำให้คุณกินมากขึ้นได้ผมกล้าพูดประโยคนี้เพราะเคยเห็นคนไข้หลายคนมากๆที่ผ่าตัดกระเพาะไปแล้วแล้วอยู่ดีๆก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วการที่คุณจะผอมได้ยั่งยืนมันคือความรู้นะเพราะนั้นอย่างที่บอกวันนี้อยากสิ่งที่หมอหนึ่งอยากให้คุณรู้คือตอนนี้คุณอ้วนอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนนะครับอ่ะเฮ้ยฉันผอมเกินไปหรือเปล่าหรือฉันอยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วใครที่อยู่ในเกณฑ์ bmi ที่น้อยกว่ายี่สิบสามแล้วผมดีใจด้วยนะมันจะเป็นการลดน้ำหนักเพียงเพื่อความพึงพอใจแล้วล่ะนะบางคนบอกว่า bmi ตอนนี้ได้ยี่สิบเอ็ดค่ะหมอแต่พุงยังเยอะอยู่คุณก็ค่อยๆลดไปเรื่อยๆจนอยู่ในจุดที่รูปร่างของคุณพอใจเห็นภาพป่ะแต่ถ้า bmi ต่ำกว่า สิบแปดจุดห้า คือผอมไม่เอาละโอเคไหมกระดูกของคุณจะบางได้แต่ถ้า bmi ของคุณมากกว่ายี่สิบห้ายังไม่ถึงสามสิบรีบลดน้ำหนักนะแสดงว่าอะไรแสดงว่าในจุดเนี้ยถ้าคุณปล่อยไว้นานๆอาจจะทำให้คุณมีโรคเรื้อรังได้นะ เพราะอะไร เพราะคนที่ bmi เกิน สามสิบ ส่วนมากจะมีโรคเรื้อรังแล้ว โรคเรื้อรังเช่นอะไรบ้าง คนที่น้ำหนักตัวเยอะอ้วนลงพุงเยอะๆ ห้าโรคเรื้อรังนะ หนึ่ง โรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือด อัมพฤกษ์อัมพาต เส้นเลือดสมองตีบ หัวใจขาดเลือด หัวใจวาย เป็นอะไรอีกนะครับ เป็นมะเร็ง คนอ้วนชอบเป็นมะเร็งเพราะอะไร เพราะว่ามะเร็งกินน้ำตาลเป็นอาหาร คนที่อ้วนก็ชอบกินน้ำตาลกินแป้งเยอะๆ เพราะฉะนั้นมะเร็งก็ชอบเหมือนกัน เห็นภาพป่ะ มะเร็งเกือบทุกชนิดเลยนะ ที่ชอบเกิดกับคนอ้วน เขาถึงบอกว่าในปี เจ็ดสิบ นะ จะมีคนอ้วน เออ จะมีคนเป็นมะเร็งเกิดขึ้นอีกเยอะมากๆ เพราะอะไร เพราะว่าคนอ้วนมันเยอะขึ้นไง คนเป็นมะเร็งก็เลยเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณผอมลงความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งก็จะลดลงด้วยสิ ถูกไหม มีโรคอะไรอีก เบาหวาน เพราะอะไร เบาหวานคือน้ำตาลในเลือดสูง คนอ้วนก็ชอบกินน้ำตาล เพราะนั้นคนอ้วนเลยชอบเป็นเบาหวานนะ และสุดท้ายคนเป็นเบาหวานก็มักจะจบด้วยไตวาย ห้าโรคเนี่ยนะครับ เป็นโรคเวรโรคกรรมที่ตามมากับคนอ้วนแล้วลดน้ำหนักไม่ได้ แต่ถ้าคุณลดถูกวิธี อย่าเพิ่งไปใช้ปากกาลดน้ำหนักเด็ดขาด อย่าเพิ่งไปกลืนบอลลูนเด็ดขาดทรมาน อย่าเพิ่งไปผ่าตัดลดกระเพาะนะ ให้ลองลดน้ำหนักให้ถูกวิธีก่อน คนเนี้ยนะครับนะ ได้มาเจอกับหมอหนึ่งก่อนที่จะไปผ่าตัดลดกระเพาะเนี่ยเป็นไง ตอนนี้น้ำหนักเหลือเลขห้าแล้ว ลดไป ยี่สิบ กิโล เพราะนั้นอย่าเพิ่งไปโทษตัวเองว่าทำไม่ได้แล้วก็เลยไปพยายามเฮ้ยงั้นเอาวิธีง่ายๆแล้วกันผ่าตัดไปเลยกันจะได้จบๆไปอย่าเด็ดขาดเพราะกระเพาะที่ตัดไปแล้วมันไม่สามารถเอากลับมาต่อได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นหลายคนถามว่าแล้วคนนี้เขาลดยังไงล่ะครับคุณหมอสิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็ย้อนกลับมาประโยคเดิมเลยที่หมอหนึ่งเคยพูดไปพูดซ้ำไม่เหนื่อยขอให้ทุกคนเอาไปทำแค่นั้นเองมันมีความน่าเสียดายที่หลายๆคนฟังคลิปหมอหนึ่งไปแล้วแล้วไม่ได้ลองลงมือทำคุณรู้ไหมว่าเพียงแค่คุณลองเอาไปลงมือทำสักหนึ่งสัปดาห์ เอาแค่อย่างถึงสองอย่างที่หมอหนึ่งพูดไม่ต้องทุกอย่างก็ได้แล้วพอคุณลดน้ำหนักได้คุณจะมีกำลังใจและอยากทำต่อหลายคนที่เข้าไปเรียนกับหมอหนึ่งในกลุ่ม วี ไอ พี เนี่ยไม่ใช่เขาเจอหมอหนึ่งครั้งแรกแล้วเขาไปสมัครเรียนนะจากที่หมอหนึ่งเคยสอบถามว่าเอ้ย ทำไมอยู่ดีๆมาสมัครเรียนกับหมอหนึ่งเขาบอกเลยว่าเขาตามหมอหนึ่งมาประมาณบางคนตามมาสองสัปดาห์ละบางคนตามมาหนึ่งเดือนบางคนตามหมอหนึ่งมาสามเดือนละเริ่มรู้สึกว่าหลังเอาไปทำแล้วชีวิตดีขึ้นพอชีวิตดีขึ้นปั๊บอยากดีให้ถึงที่สุดเนี่ยประโยคนี้เลยดีที่สุดในจุดที่ทำได้ฉันรู้แล้วว่าทางเนี่ยจะเป็นทางที่ฉันทำแล้วฉันจะไปถึงจุดหมายได้เพราะนั้นฉันอยากเรียนรู้ให้ลึกที่สุดเท่าที่ชีวิตเนี้ยจะเรียนรู้ได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะผอมอย่าเพิ่งไปพึ่งพวกนั้นนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งไปพึ่งยาลดน้ำหนักหรืออาหารเสริมลดน้ำหนักที่บอกว่าคุมหิวเด็ดขาดเลยนะเพราะพวกนั้นมักจะใส่สารอันตรายมาให้คุณณวันหนึ่งคุณหยุดกินคุณจะโยโย่ทันทีเลยแต่ถ้าคุณอยากจะไม่อยากผ่าตัดกระเพาะคนผ่าตัดกระเพาะส่วนใหญ่นะที่มองเรื่องเนี้ย ที่มองพวกอาหารเสริมคุมหิวเพราะเขาไม่รู้จะจัดการกับความหิวของตัวเองยังไง สิ่งที่จะจัดการกับความหิวของคุณได้คุณต้องเข้าใจแค่ฐานพีระมิดข้อนี้เองคือเรื่องของสารอาหาร คือกินอะไรย้อนกลับมาเหมือนเดิมเลยทำไมหมอหนึ่งจำได้ครับไม่ต้องดูโพยเขียนทุกวันนะ ดูไหมคุณฟังทุกวันคุณจะจำได้เหมือนกันเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้หมอหนึ่งจะย้ำเรื่องนี้ให้แล้วกันสำหรับคนที่ชอบใช้อาหารเสริมคุมหิว อยากไปผ่าตัดเพื่อคุมการกินคุมหิวของตัวเองนะครับจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่คุณไม่เข้าใจสารอาหารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า โปรตีน คุณไม่เข้าใจคำว่าโปรตีน โปรตีนคืออะไร ใครไม่รู้ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบอายหรือเขินนะ เพราะถ้าคุณรู้ป่านนี้คุณผอมแล้วถูกไหมครับนะแต่มันเกิดจากความไม่รู้เฉยๆ โปรตีนเนี่ยนะมันจะมีทั้งแยกเป็นสองอย่างคือโปรตีนที่ได้จากพืชกับโปรตีนที่ได้จากสัตว์ โปรตีนที่ได้จากสัตว์ได้แก่พวกอะไรบ้าง เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ มีอะไรอีก มีนม มีอะไรอีกนะครับ มีไข่นะ แล้วก็พวกโปรตีนที่ได้จากพืชก็คือพวกอะไร พวกถั่ว พวกธัญพืชนะครับ แล้วก็พวกเต้าหู้ เต้าหู้ อันนี้ขออนุญาตพูดแต่โปรตีนจากธรรมชาติก่อน ไม่นับพวกโปรตีนสังเคราะห์พวกเวย์นะนะครับ เราจำเป็นจะต้องกินโปรตีนพวกนี้แหละ เพราะสารอาหารทุกอย่างที่คุณกินเข้าไปเนี่ย พอเข้าไปถึงกระเพาะแล้ว ตัวที่จะส่งสัญญาณไปบอกให้สมองคุณอิ่ม คือสารอาหารที่เรียกว่าโปรตีน คุณลองนึกก่อนว่าทุกวันนี้ในการใช้ชีวิตของเรา เรากินพวกนี้เยอะไหม หรือว่าในจานแทบจะไม่มีเนื้อสัตว์เลย กะเพราหมูสับหนึ่งจานข้าวเยอะ หมูสับนิดเดียว ไข่ดาวหนึ่งฟอง ถูกเปล่า หรือเวลาคุณกินอาหารอะไรก็แล้วแต่นะ มักจะมีแป้งซะเยอะ โปรตีนน้อย เพราะฉะนั้นคุณต้องกินโปรตีนก่อน ใครที่เป็นนักเรียนของหมอหนึ่งไปทวนบทที่สามเรื่องโปรตีนนะนะครับนะ จะได้จำได้แล้วก็จะได้ผอมตลอดชีวิตไม่ต้องกลับมาอ้วนอีก ส่วนใครที่เพิ่งติดตามหมอหนึ่งไม่เคยรู้มาก่อนอะไรคือโปรตีนเลย keyword ของการกินโปรตีนให้ลดน้ำหนักได้คือคำว่าอิ่ม ลำดับในการกินอาหารสำคัญมาก ถ้าคุณอยากจะผอมสิ่งที่คุณต้องกินก่อนคืออะไรครับ โปรตีนบวกใยอาหาร แต่มันอาจจะขัด วิธีการใช้ชีวิตของคุณไปนิดนึง ถ้าอาหารหนึ่งจานมาคุณอาจจะจำเป็นต้องกินกับก่อน กินผักก่อน แล้วค่อยกินข้าว เพราะอะไร กระเพาะของคนเรามันมันเก่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหิว แล้วคุณกินอะไรที่เป็นน้ำตาลกับแป้งเข้าไป มันจะดูดซึมพวกนี้ก่อนเลย แล้วระดับน้ำตาลในเลือดของคุณมันจะสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำทำให้คุณหิวตลอดทั้งวัน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณกินโปรตีนกับใยอาหารก่อน ร่างกายจะโปรตีนจะกระตุ้นให้ร่างกายอิ่ม ใยอาหารจะทำให้การดูดซึมน้ำตาลน้อยลง เกิดอะไรขึ้นครับ น้ำตาลไม่ค่อยแกว่ง คุณไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยอยาก ไม่ค่อยตะบะแตก โปรตีน พอกินเข้าไปเสร็จปั๊บส่งสัญญาณไปบอกสมองให้อิ่ม คุณจะไม่จำเป็นต้องใช้อาหารเสริมหรือพวกยาลดน้ำหนักที่คุมหิว คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าตัดกระเพาะเลยเพราะว่าตัวเองทนความหิวไม่ได้ เพราะอะไร เพราะสารอาหารคุณถูกต้องแล้ว เห็นภาพไหม คราวนี้ก็จะมีหลายคนถามมาหนึ่งว่าคุณหมอคะ แล้วโปรตีนเนี่ยมันกินเยอะๆ ไม่ต้องกลัวเป็นโรคไตหรอ คือโปรตีนกินเยอะๆยังไงก็ไม่เป็นโรคไตนะ ถ้าเป็นโปรตีนจากธรรมชาติ เพราะร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะคุมด้วยความอิ่มอยู่แล้ว อิ่มเมื่อไหร่ ดูดซึมได้ไม่มากกว่านี้แล้ว ร่างกายบอกอิ่มทันที โปรตีนกินเยอะๆไม่เป็นมะเร็งหรอคะ ไม่เป็นถ้าคุณกินโปรตีนบวกใยอาหาร และออกกำลังกาย โปรตีนที่คุณกินเข้าไปจนอิ่ม ถ้าออกกำลังกายจะไม่มีโปรตีนเหลือและขับทางไต โปรตีนที่คุณกินเข้าไปถ้ากินพร้อมใยอาหารการขับถ่ายคุณจะดีจะไม่ทำให้คุณเป็นมะเร็งลำไส้ เห็นภาพไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้น keyword พอคุณกินโปรตีนอิ่มนะ แล้วคุณไปทำการลดสิ่งที่เรียกว่าแป้ง งดกินสิ่งที่เป็นน้ำตาล แค่นี้นะ ลดได้ ยี่สิบ โลเลย จากคน บี เอ็ม ไอ เนี่ย สามสิบเอ็ด กว่ากลับมาเหลือน้อยกว่า ยี่สิบห้า กลับมาเหลือน้อยกว่า ยี่สิบสาม ได้เลย แต่อาจจะใช้เวลานิดนึง ตอนอ้วนใช้เวลา ตอนผอมก็ใช้เวลาเหมือนกัน จำประโยคนี้ดีๆนะ แต่ถ้าคุณมีความรู้ คุณจะใช้เวลาไม่มาก เข้าใจเปล่า เพราะนั้นอย่าดูถูกตัวเองว่าในระยะยาวจะทำไม่ได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปพึ่งอะไรต่างๆที่มันเป็นวัฒนะที่มันเป็นแบบเทคโนโลยีการแพทย์ เราต้องพึ่งตัวเองก่อน แต่ก่อนที่เราจะพึ่งตัวเองได้ เราต้องเห็นก่อนว่ามีคนที่เป็นแบบเราอ้วนๆแบบเราแล้วผอมได้ คุณก็จะผอมได้เหมือนกัน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นโปรตีนกินให้อิ่ม แล้วเป็นไง ลดปริมาณแป้งลง แป้งในที่นี้ไม่ใช่แป้งทำขนมนะ แป้งในที่นี้คือกลุ่มข้าว เส้นขนมปังผักต่างหัวต่างๆ ผักหัวต่างๆ ผลไม้ ผักหัวก็เช่นข้าวโพดเผือกมันฟักทอง พวกนี้กินให้มันน้อยลง ไม่ได้หมายความว่าห้ามกินแต่กินให้น้อยลง แต่ไอ้ส่วนที่ห้ามกินไปเลยคือส่วนที่เรียกว่าน้ำตาล เครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ไม่รู้จะทำอะไร สัปดาห์หน้า หนึ่งสัปดาห์ ฉันจะไม่กินเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าชากาแฟดำ เดี๋ยวก็ผอม พอคุณลดจาก แปดสิบ ไปเหลือ เจ็ดสิบแปด สัปดาห์หนึ่งกำลังใจคุณมาแล้ว คุณจะอยากรู้เลยว่าหมอคะ มีอีกกี่คลิปหนูจะดูให้หมดเลยค่ะ นี่แหละ คนที่ติดตามหมอหนึ่งแต่ละคนเป็นแบบนี้แหละ เพราะนั้นเวลาคุณไปอ่านคอมเมนต์เลยไม่แปลกว่าทำไมมีแต่คนผอมลง โอเคเปล่านะครับ แล้วพอคุณเข้าใจสารอาหาร คุณค่อยไปทำ step ที่สอง คือการจัดเวลาการทาน หรือสิ่งที่เรียกว่าการทำ ไอ เอฟ คนที่อ้วนมากๆนะ ถ้าสารอาหารถูกแล้วทำ ไอ เอฟ ด้วยนะ น้ำหนักจะลงไวมาก เพราะสองบรรทัดเนี่ย การจัดเวลาการทานหรือการทำ ไอ เอฟ กับการปรับสารอาหารเนี่ย เวลาคุณลดแป้งงดน้ำตาลแล้วทำ ไอ เอฟ ร่วมด้วย มันจะไปจัดการกับฮอร์โมนที่ทำให้คุณอ้วน พอฮอร์โมนตัวนั้นมันลดลงนะครับ มันจะทำให้คุณเนี่ยปล่อยไขมันสะสมออกมาอยู่ในกระแสเลือด พอไขมันมาอยู่ในกระแสเลือดปั๊บ เสร็จเราแล้ว ทำอะไรเอ่ย สร้างระบบเผาผลาญ สร้างระบบเผาผลาญนะครับ สร้างระบบเผาผลาญ พูดง่ายๆ การสร้างระบบเผาผลาญคือการออกกำลังกายนั่นแหละ แต่แต่ก่อนออกกำลังกายเป็นชั่วโมงไม่ผอมเพราะร่างกายไม่เคยปล่อยไขมันออกมาเลย มีแต่น้ำตาลกับแป้ง แต่ตอนนี้ปล่อยไขมันออกมาแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องออกหนักแล้ว ออกแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ผอมแล้ว เห็นภาพเปล่า เนี่ยพีระมิดสามขั้นเนี่ยทำแค่ไม่กี่วันน่ะ มันก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดกระเพาะเลยนะ แล้วพอน้ำหนักคุณนิ่ง คุณก็ค่อยไปเรียนรู้ว่า เฮ้ย น้ำหนักนิ่งอ่ะคุณหมอหนึ่ง น้ำหนักนิ่งแก้ยังไง พอแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งได้แล้ว น้ำหนักลงถึงจุดที่พอใจแล้วทำยังไงให้ยั่งยืนจะได้ไม่กลับไปอ้วนอีก เพราะฉะนั้นถามว่ายากไหม ไม่ยาก แต่ใช้เวลานิดนึง อย่าดูถูกตัวเองว่าจะทำไม่ได้ ตอนอ้วนใช้เวลา ตอนผอมก็ใช้เวลา แต่ไม่มีทางทำไม่ได้ ถ้าวิธีถูกต้อง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักตัวเองว่าเราอยู่ในเกณฑ์ประมาณ บี เอ็ม ไอ ประมาณเท่าไหร่ อ้วนมากน้อยแค่ไหน และจำเป็นต้องผ่าตัดกระเพาะไหม ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้าคุณยังไม่ได้ลองลดน้ำหนักด้วยวิธีที่ถูกต้องอย่าเพิ่งไปผ่าตัดกระเพาะเพราะผ่าแล้วไม่สามารถเอากลับเข้าไปต่อได้โอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งมาติดตามหมอหนึ่งนะครับและอยากลดน้ำหนักก็เข้าไปดูคลิปอื่นๆในช่องหมอหนึ่งได้นะไม่หวงเลยนะครับลองเอาความรู้ไปปรับใช้ได้แล้วถ้าใครที่ฟังมาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกว่าเอออยากลดน้ำหนักจริงๆจังๆอยากเรียนรู้พีระมิดความผอมแบบครบทุกแง่มุมไม่อยากกลับไปอ้วนแล้วอยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตก็เข้าไปเรียนในกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยกันได้เหมือนที่นักเรียนคนเมื่อกี้เขาสมัครเรียนนะครับยิ่งน้ำหนักเยอะยิ่งลดง่ายจำไว้เลยนะร่างกายพยายามจะเอาไขมันออกอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นิดนึงแต่มันจะคุ้มค่าเพราะถ้าคุณเข้าใจร่างกายครั้งเดียวคุณจะผอมไปตลอดชีวิตเลยเนาะซึ่งในกลุ่มเรียนหลายคนถามว่ามันต่างกับคลิปที่หมอหนึ่งลงไหมนะครับมันจะเป็นการเจาะลึกนะสารอาหารแป้งกินยังไงโปรตีนกินยังไงตามน้ำหนักตัวนะครับเครื่องดื่มปรับยังไงไขมันกินยังไงนะครับซึ่งอย่างแป้งอย่างเงี้ยหมอหนึ่งก็แยกสอนเลยว่าข้าวเส้นขนมปังผักหัวผลไม้ในเวลาดูดูยังไงฉลากโภชนาการอ่านยังไงหรือบางคนที่เคยทำ ไอ เอฟ แล้วไม่ผอมเราจะรู้เลยว่าทำไมทำ ไอ เอฟ แล้วไม่ผอมหมอหนึ่งจะมีตัวอย่างให้ว่าคนที่เขาทำแล้วผอมเนี่ยมันมีการใช้ชีวิตแต่ละแบบบางคนทำงานเป็นกะบางคนทำงานประจำนะคุณก็เอาไปลอกเลยนะครับแล้วก็สอนเรื่องเบสิกการออกกำลังกายด้วยว่าออกยังไงทำไมนักเรียนหมอหนึ่ง สิบถึงสิบห้านาทีเขาถึงผอมวิธีแก้ปัญหาน้ำหนักนิ่งทำยังไงและสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยก็คือลดน้ำหนักยังไงให้ยั่งยืนและสุขภาพดีจะมีบทแถมให้บทหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการอ่านผลเลือดด้วยนะครับเนาะอยากให้ผอมลงและสุขภาพดีด้วยโดยเฉพาะคนน้ำหนักเยอะๆเราไม่เคยตรวจสุขภาพนะผมบอกเลยนะว่ามีโอกาสสูงมากที่คุณจะมีเบาหวานความดันไขมันพวกนี้ซ่อนอยู่แต่ไม่รู้มาก่อนก็เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆปรับสุขภาพกลับไปสุขภาพดีด้วยกันนะครับส่วนใครที่สนใจสมัครเรียนนะครับนะเราจะเรียนกันในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนะครับซึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีบทเรียนเรียงไว้ให้แล้วนะครับสามารถเรียนจากที่ไหนก็ได้มือถือก็ได้แท็บเล็ตก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเรียนจากที่ไหนบนโลกนี้ก็ได้เพราะว่าต่างคนต่างเรียนอยู่แล้วนะครับสามารถสมัครแล้วเข้าไปเรียนได้เลยทันทีในนั้นจะมีบทเรียนหลักทั้งหมดยี่สิบเอ็ดบทถ้าคุณเรียนวันละหนึ่งบทจะใช้เวลาแค่ยี่สิบเอ็ดวันจึงไม่แปลกว่าทำไมนักเรียนของผมหลายคนเนี่ยถ้าดูคลิปอื่นๆมาจะรู้ว่าเจ็ดวันเริ่มผอมแล้วนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องเข้าเรียนทุกวันนะคุณสามารถจัดสรรเวลาเข้าเรียนได้ตามที่สะดวกเลยนะครับวันนี้สะดวกเรียนเรียนพรุ่งนี้ไม่สะดวกก็เลื่อนไปเรียนอีกวันหนึ่งได้นะครับนะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งเดือนคุณจะเข้าใจครบเลยเหมือนดูซีรีส์จบหนึ่งเรื่องแต่เป็นซีรีส์สุขภาพที่คุณเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตแล้วดูแลคุณในครอบครัวได้ด้วยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจสมัครเรียนนะครับก็สามารถโอนค่าสมัครนะครับได้นะครับโดยปกติแล้วจริงๆเนี่ยค่าสมัครเนี่ยถ้าใครดูคลิปอื่นๆมาจะรู้ว่ามันอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะนะแต่ผมอยากให้คอร์สนี้มันเข้าถึงคนได้ทุกคนนะครับเลยยังไม่ได้ขึ้นค่าสมัครเนาะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่สุขภาพดีทุกคนมีสิทธิ์ได้นะครับอยากให้หลายๆคนที่กำลังมองว่าจะไปซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายซื้อยาลดน้ำหนักอาหารเสริมลดน้ำหนักต่างๆโปรตีนต่างๆลองเปลี่ยนมาหาความรู้ดูก่อน ไม่งั้นคุณจะต้องกินอาหารหรือกินผลิตภัณฑ์พวกนั้นไปตลอดชีวิตซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ยั่งยืนนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณมีความรู้คุณจะไม่ต้องเสียเงินแบบนั้นอีกเลยนะครับเนาะแล้วก็ใครสมัครตอนนี้ก็จะได้สิทธิ์อัปเกรดเป็นคอร์สตลอดชีพด้วยแล้วก็ปรึกษากับหมอหนึ่งในกลุ่มได้อีกหนึ่งปีเลยจนกว่าจะผอมโอเคไหมนะครับซึ่งเอาจริงๆเดือนเดียวก็ผอมแล้วล่ะนะครับใครที่สนใจสมัครเข้าเรียนก็สามารถโอนค่าสมัครได้ที่เลขบัญชีนี้นะครับแล้วก็ ส่งไปที่ ไลน์ at healthy hero จะมีทีมงานที่น่ารักน่ารักนะครับคอยอำนวยความสะดวกพาเข้ากลุ่มนะครับเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ได้เข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นนะครับส่วนใครที่สนใจเข้ากลุ่มเรียนก็เจอกันในกลุ่มนะครับชมคลิปหมอหนึ่งจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหมอหนึ่งนะครับส่วนคลิปอื่นๆที่น่าสนใจกดดูจากทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนใครที่อยากลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตในกลุ่มเรียนกับหมอหนึ่งนะครับกดดูรายละเอียดจากทางขวามือหรือดูรายละเอียดจากลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันในกลุ่มเรียนนะครับ